มาอยู่ในบัตรทองครับ เป็นหน่วยแทรกซึมนะ หรือก็คือตัวแฝงนั่นแหละครับ เกมนี้มาอยู่ในพื้นที่ไร่นะ สุ่มมาได้ครับ ปืนบอทนี่อะไรดีเก็บไว้ก่อนครับ ส่วนอะไรไม่ดีนี่ค่อยว่ากันนะ ตัวนี้ใช้เป็นกระสุนเจาะสี่เลยครับ เป็นปืนที่ก็น่าที่จะดีนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ครับ ไม่เก็บปืนไปเล่นนะ ข้างหน้าตรงนี้มีคนตายด้วยครับ เซฟตรงนี้ก็เป็นเซฟพังครับ เปิดไม่ได้นะ ตรงนี้มีคนตายทั้งสองคนครับ แล้วตัวนี้ของยังอยู่เลยครับ ไม่รู้ว่าใครยิงไว้นะ แต่ว่าเก็บของไปเล่นก่อนครับ มีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้านะ แล้วเหมือนว่าจะเป็นคนด้วยครับ เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ เขาอาจจะมาเก็บของตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าของตรงนี้ยังไม่ถูกเคลียร์เลยครับ ตอนนี้เสียงวิ่งอยู่บนหัวเลยครับ แสดงว่าต้องมาเก็บของแน่นอนนะ รอมาสักพักใหญ่เลยครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะ ล่าสุดเห็นวิ่งไปฝั่งนู้นครับ ไม่รู้ว่าเคลียร์ของอยู่หรือเปล่าครับ ตัวนี้เป็น LR1 ด้วยครับ เป็นปืนที่ดีเลยนะ ของในตัวนี้ยังเต็มอยู่เลยครับ แสดงว่ายังไม่ได้เคลียร์แน่นอนครับ เก็บตรงนี้ก็ได้มา300,000เลยครับ แล้วเหมือนว่าตัวเมื่อกี้จะสแกนเราหรือเปล่าครับ แล้วตรงนี้มีตัวแฝงมาด้วยครับ เรียบร้อยไปหนึ่งนะ จู่ๆวิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับ วิ่งผ่านไปเลยนะ แล้วตัวนี้ยังมีเกาะ6อยู่เลยครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่แตกไปหน่อยนะ เรียบร้อยครับ ยิงเข้าหน้าพอดีนะ เหมือนจะเป็นเซตใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวต้องขอรีตัวแป๊บหนึ่งครับ โดนยิงขาหักเลยนะ มาดูตัวนี้นิดนึงครับ ตัวที่ใส่เกาะ6นะ แต่ว่าเกาะแตกแล้วครับ ไม่เหลือแล้วนะ มีระเบิดในตัวเยอะใช้ได้เลยครับ เก็บไปเล่นได้อยู่นะ ระหว่างที่เก็บของเหมือนว่าจะมีเสียงเท้าขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ เหมือนจะเป็นตัวแฝงเหมือนกันนะ มีปืนอยู่ข้างหลัง2กระบอกครับ ไม่รู้ว่าไปเก็บตัวที่เรายิงไว้หรือเปล่านะ มีเสียงอยู่ข้างหน้านะ แต่ว่าไม่รู้อยู่มุมไหนครับ ปาระเบิดซ้ำไปก่อนนะ ถ้าไม่เคลียร์คนนี่ไม่กล้าเก็บของนะ อันตรายเกินครับ เดี๋ยวไม่ได้กลับครับ แล้วยิงไปไม่โดนด้วยนะ ระยะนี้น่าจะได้อยู่ครับ ตรงนี้มีกระเป๋าด้วยครับกับคนตายนะ แต่ไม่มี dog tag ครับไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่าครับที่เป็นตัวแฝงนะ ดูจากของที่ใส่นี้น่าจะใช่ครับ ของในตัวน่าจะมีแค่นี้เลยครับ มีกระเป๋าตรงนี้นะไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าตัวนี้หรือเปล่าครับ ของในกระเป๋านี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ ข้างล่างแถวนี้ไม่มีคนตายแล้วนะแสดงว่าเหลือแค่ข้างบนแล้วครับ มีตัวนี้หนึ่งตัวครับลืมเห็นนะ ใส่เป็นกอหกด้วยครับ เหมือนจะมีแต่ปืนดีๆทั้งนั้นเลยครับทั้ง MK แล้วก็ปืน LR นะ เรียกสั้นๆว่า LR ดีกว่าครับชื่อเต็มๆนี่ยาวเกินนะ เก็บตรงนี้ก็ได้มา700,000แล้วครับมาดูต่อข้างบนนิดนึงครับเป็นกระเป๋าใหญ่ด้วยนะ ใส่มาเป็นกอหกเลยครับ ถ้ายิงวัดตามตรงนี้ไม่ไหวครับดีที่เรายิงเข้าหน้าก่อนนะ แล้วเก็บตัวนี้มาได้มา1,200,000เลยครับแสดงว่าของแน่นตัวแน่นอนครับ ปืน2กระบอกนี่ค้นหาโคตรนานเลยครับ ประมาณ10วิได้นะไม่ดูแล้วครับขอเคลียร์ของเลยแล้วกันนะ ตอนนี้นี่เกิดอาการรักพี่เสียดายน้องขึ้นมาเลยครับทั้ง MK แล้วก็ LR นะ เป็นปืนที่มูลค่าค่อนข้างที่จะสูงเลยครับ แล้วกระสุนที่ไซนี่บอกเลยว่าอย่างแพงครับ เจาะ6เลยนะ
Let's extract here.
เคลียร์ของเรียบร้อยครับน่าจะได้เวลากลับเลยครับกลัวเวลาจะหมดนะ เหลือเวลาแค่4 นาทีครับ แล้วตรงนี้เป็นก่อ6ด้วยครับก่อ6หมวก6เลยนะ เหมือนจะมีแต่เซตใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บหมดหรือเปล่าครับแต่ว่าที่ดูนี้ไม่น่าจะหมดนะ น่าจะเก็บกันได้แค่นี้เลยครับที่เหลือนี่ไม่ไหวครับ เราเก็บได้แค่นี้เลยครับ เกมนี้นี่บอกตามตรงว่าเสียดายของนิดหน่อยครับทั้งเกาะ6ทั้งปืนนี่ไม่ได้เก็บนะ กระเป๋าเต็มก่อนครับ ผมหยิบมาแค่ MK2 ก็บอกครับ มาต่อกันในเกมที่2ครับ
Operator, I've got a job.
เกมนี้เกิดมาในคลัง แสงนะ
Intel says a group of wanted bounty hunters are in the armory.
วิ่งมาแวะตรงรถถังนิดนึงครับส่วนมากคนมักจะบวกกันตรงนี้นะ แล้วเหมือนว่าจะมีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้าเราครับ มี MP5 ให้เล่นด้วยครับ ข้างหน้าเรานี่เป็นคนแน่นอนครับของตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ เดี๋ยวเขาก็น่าจะลงมาเคลียร์แน่นอนครับ ขอดูสายโยงบ่าตรงนี้นิดนึงครับเผื่อจะมี option ให้เล่นนะ มีแม็ก MP5 อีกแล้วครับ MP5 นี้น่าจะกระสุนเจาะเนื้อครับ ตัวข้างๆนี่เหมือนจะเริ่มมาแล้วนะมีเสียงเท้ามาใกล้ๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเคลียร์ของอยู่หรือเปล่าครับ เปิดมานี่โดนระเบิดแฟลชเลยครับ แสดงว่าเขารู้แน่นอนว่าเราอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขอถอยตั้งหลักนิดนึงครับ อยู่ตรงนี้ไม่ดีนะ ระเบิดเราก็มีแค่ลูกเดียวด้วยสิ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เหมือนว่าสองนี้จะไม่โผล่หัวมาด้วยครับ แต่เขาไม่มาแบบนี้นี่เราจงได้เล่นเองเลยครับ อย่างน้อยเราก็พอจะมี MP5 อยู่นะ ถึงปืนที่เราได้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เถอะครับ ตอนนี้เสียงเท้าอยู่ข้างบนหัวเลยนะ เหมือนจะมีสองคนด้วยครับ เสียงแง้ระเบิดแบบนี้วิ่งใส่เลยครับ ล้มไปหนึ่งนะ เมื่อกี้นี่บอกตรงๆว่าวิ่งขึ้นมามองไม่เห็นครับ สีกลมกลืนเกินนะ เหมือนตัวนี้ก็จะไม่มาด้วยครับ เมื่อกี้ตอนวิ่งนี่บอกตรงๆว่ามองไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมือถือผมเล็กหรือเปล่าครับ แต่เดี๋ยวมาเล่นตัวข้างหน้ากันก่อนนะ ตัวนี้ไม่รู้หายไปไหนเลยครับ เหมือนบอทจะเล็งอยู่ฝั่งนู้นนะ น่าจะกลับไปเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาแค่7 นาทีนะ เล็งไปหลังหินก็ไม่มีครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ของกันเลยดีกว่านะ ตัวนี้น่าจะกลับไปเลยครับ
Let's extract here.
ทาง กลับเราก็ค่อนข้างที่จะไกลเลยครับ ต้องรีบเคลียร์ของและรีบกลับนะ ตัวนี้ใส่เป็นเกาะ5ด้วยครับ มี MK กับ RPK ครับ ตัวนี้เก็บของเรียบร้อยครับ มาดูตัวนี้ก็ต่อนะ เหมือนตัวนี้ไม่มีปืนเลยครับ มีแค่เกาะสี่กับกระเป๋านะ ดูของเสร็จเรียบร้อยได้มา 700,000 ครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ว่าตรงนี้นี่ยังมีคนตายอยู่เลยครับ แถมเป็นกระเป๋าใหญ่ด้วยนะ กระเป๋าตัวนี้นี่ยังว่างอยู่เลยครับ ของยังไม่มีเลยนะ จังหวะนี้คือต้องรีบเคลียร์ของครับ เพราะว่าต้องแข่งกับเวลานะ เวลาใกล้จะหมดแล้วครับ ข้างในตรงนี้ก็ยังมีคนตายอยู่เลยนะ แสดงว่าตรงนี้นี่บวกกันเดือดแน่นอนครับ บวกกับไอ้นี่นี่เก็บไม่ได้ครับ กระเป๋าเต็มนะ ถ้าเคลียร์ของนี่กลัวจะกลับไม่ทันครับ เดี๋ยวเวลาแค่3นาทีก็กว่านะ แถบตรงนี้นี่มีเพียบเลยครับ ไม่รู้ว่าคลังแสงมีคนเข้าหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ดูนี่อาจจะไม่มีคนเข้าครับ มาแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่มีของเลยครับ น่าจะเป็นตัวเกิดใหม่นะ อย่างน้อยนี่ขอสายโยงบาทนิดนึงแล้วกันครับ เก็บยาน้ำไปด้วยครับ ยาน้ำนี่สำคัญนะ เดี๋ยวจะวิ่งไม่ออกกันพอดีครับ ตรงนี้ตายกี่คนนี่มีคนช่วยนับไหมครับ เท่าที่เห็นนี่เยอะใช้ได้เลยนะ เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับ ได้มาแค่คิวเดียวครับ แต่ว่าได้มูลค่ามา 900,000 เลยนะ มาต่อกันอีกหนึ่งเกมครับ
Emergency comms operator. Whatever you're doing at the armory, something's happened.
เกมนี้ นี่เปิดมาเหมือนว่าคลังแสงยังไม่มีคนเข้า
Renoir sounded the alarm.
ครับบอสยังอยู่เลยนะ
Everyone's on alert. If you don't want to face him, avoid stirring things up there now.
ตัวนี้ของไม่เหลือเลยครับ เกมนี้เข้าเกมมาภายในเวลา 10 นาทีครับ ต้องรีบเคลียร์ของนะ บางทีก็สุ่มได้หลายนาทีครับ แต่ว่าบางทีก็ได้น้อยนะ ถ้าเกิดมาได้หลายนาทีนี้ก็คุ้มไปครับ ถ้าได้น้อยก็ต้องเร่งมือเลยครับ อย่าลืมเคลียร์ของให้หมดครับ เซฟตรงฝั่งโน้นนี่ผมไม่ได้ไปดูนะ อาจจะมีคนตายอยู่ก็ได้ครับ แต่ว่ากลัวเวลาหมดก็เลยไม่ได้ไปดูครับ แวะมาเปิดเซฟนิดนึงครับ ไหนๆก็วิ่งผ่านมาแล้วนะ แล้วช้าๆแบบนี้นี่ของแดงอีกแล้วครับ เล่นตัวแฝงก็ได้ของแดงเฉยเลยนะ แม่เกมนี้นี่ไม่ต้องยิงคนแล้วครับ เวลายังเหลือเราก็แวะมาเปิดเซฟเล่นครับ คนนี้ไม่น่าจะมีนะ ไม่มีเสียงปืนมาแล้วครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวเกิดใหม่ครับ ดูจากปืนกับเกาะนะ ถ้าใครแจ็คพอตนี่วิ่งมาเจอศพเยอะๆแบบนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เก็บแบบไม่ต้องสู้นะ แต่ว่าถ้าเจอคนด้วยบางทีก็ดีครับ เกมนี้ได้เวลากลับเลยครับ ได้มาแค่0 คิวนะ แต่ว่าได้ของแดงมา1ชิ้นครับ ถือว่าคุ้มแล้วครับ บัตรทองนี่บัตรมูลค่าประมาณ 300,000 กว่าได้ครับ ได้มา 700,000 นี่คุ้มเลยครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันนะผม